อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มปตทแถวบ้านบึงนะครับ ก็แบบ เออเพิ่งเริ่มเดินทางครับ ออกเดินทาง เดี๋ยววันนี้จะไปที่สระบุรีครับ น่าจะเป็น เอ่ออุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยนะครับ จะไปเล่นน้ำตกอ่ะสักหน่อยสักช่วงบ่ายๆเนาะ ตอนนี้ แปดโมงกว่าเก้าโมงก็จะอยู่แถวบ้านบึงนะ ถือว่าเออระเหยลอยชาย แต่ว่าก็กินข้าวกินกาแฟพร้อมเรียบร้อยแล้วยิงยาวครับ เติมน้ำมันพร้อม แต่แต่ระหว่างที่ขี่มาจากที่ระยองตัวเมืองระยองนะครับ มาถึงตรงแถวบ้านบึงเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือ ไอ้แหลกที่ใส่น้ำมันเนี่ยฮะเนี่ยครับ มัน มันหักเนาะเห็นไหม มันหักเนาะเพราะว่าเหมือนสนิมมันกินอ่ะ มันก็หักหักจากตรงนี้นะครับ นี่ข้างล่าง อ่า ไม่รู้เห็นไหม น่าจะถือว่า เราก็มัดน้องไว้อย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ แต่ว่าเราเราเราจะไม่ใช้นะครับ เพราะทริปนี้คืออ่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย มันเป็นเส้นทางถนนหลักแล้วก็ มันมีปั๊มปตทเยอะไม่ได้กันดารมาก ไม่เหมือนแบบไปขึ้นดอยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันต้องเดินทางไกลหรือว่า อ่าเดินทางที่มันแบบทางชนบทยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือทริปนี้ก็จะไปเจ็ดสาวน้อยก่อนอ่ะเดี๋ยว คลิปหน้าเป็นทริปต่อจากทริปเนี้ยแต่ทำอีกคลิปหนึ่งจะไปที่ไหนติดตามชมได้เลยครับ ไป ตอนนี้รถติดอยู่แถวอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทรานะ เดี๋ยวเราต้องผ่านฉะเชิงเทราแล้วเราจะไปนครนายกต่อ ก็ อีกน่าประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโลน่าจะถึงอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่แก่งคอยนะครับสระบุรีก็เที่ยงครับ เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งนะครับออกมาประมาณเจ็ดโมงก็ เจ็ดโมงก็เที่ยงครึ่งอยู่สระบุรีก็แวะไปแวะไปเรื่อยแวะเติมน้ำมันแวะพักแวะกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็ชิวๆเพราะว่าอีกนิดเดียวอีกประมาณสัก สามสิบกว่าถึงสี่สิบนาทีก็จะถึงที่กางเต็นท์แล้วก็เลยแบบว่าแวะกินข้าวก่อน ไปกันต่อครับอีกประมาณสามสิบนาทีถึงโอเคไป นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าอุทยานก่อนนะ ที่นี่นะครับก็เขา รับแต่เงินสดนะอุทยาน ลืมไปเลยแล้วเราก็ไม่ได้กดตังค์มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อของจากที่ร้านค้าแล้วโอนแล้วค่ะให้แล้วเขาทอนมาเป็นแบบเงินมา โอเคถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยนะครับตรงเนี้ยด่านแรกก็คือจะด่านจ่ายค่าจอดรถก่อนครับก็คือเหมือนกับคนที่มาเล่นน้ำตกเนาะส่วนด่านที่สองก็คือจ่ายค่าคนเข้ากับ อ่าคนค้างคืนกับเหมือนค่ากางเต็นท์มั้งเอออีกที ก็โอเคเดี๋ยวไปซื้อของอะไรก่อนแล้วกันครับไป นี่ ค่าเข้ายี่สิบบาทครับเงินสดเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อตรงนู้น ตรงนู้นครับเดี๋ยวจะไปต่อตรงนู้นก็ ก็ตรงเขาให้ก็ให้ตรงมาเรื่อยๆนะ ก็ มีอ๋อมีกาแฟสด ซึ่งไม่ต้องไปไหนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเนาะไปดูชมชมบรรยากาศแล้วก็บินโดรนกันสักหน่อย อันนี้ลานนับนับดาวนะฮะ เขาเรียกว่าลานนับดาวเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะซึ่ง อ่า เราต้องยังไงต่อ นี่นะครับข้างหลังลานนับดาวนะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยนะครับจะมีลานกางเต็นท์ลานเดียวชื่อลานนับดาว แล้วพี่ปิ้น รุ่นพี่ผมเขาบอกว่ามีลานที่มันเป็นสน ไม่น่ามีหรอกมั้ง มันไม่ใช่สน โอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กับ ที่ทำการครับ
ครับ
มาคนเดียวครับแล้วก็กางเต็นท์ครับ
ครับมีเต็นท์มาเองใช่ไหมครับ
มีเต็นท์มาเองครับ
ครับขอบัตรประชาชนลงทะเบียนหน่อยครับ
ได้ครับ มีลานกางเต็นท์ที่เดียวใช่ไหมครับที่นี่
มีลานเดียว
อ๋อ อ่าแล้วทางไปน้ำตก
อ่า
ก็คือไปทางนู้นที่
ใช่ครับ
ร้านค้าอะไรใช่ไหมฮะ
ครับผมศูนย์บริการครับอยู่ชั้นเอ่อลานจอดที่หนึ่งครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไป กางเต็นท์กันก่อนนะครับ กางเต็นท์ก็ อืมดูก่อนว่าที่ไหนดีตรงไหนครับร่มๆร่มๆน่าจะตรงนู้นนะ ร่มๆ อืม อืม น่าจะ เอาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละครับ น่าจะดีสุดละ นี่ ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวกางเต็นท์กันครับ ตอนนี้นะครับก็คือว่า กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนี่เอาของเก็บข้างในแล้วแต่ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเวลามากางเต็นท์แล้วต้องไปข้างนอกหรือว่าจะไปเดินเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยของมีค่าเก็บไว้กับตัวนะ ไม่ได้เป็น power bank เอออะไรที่ว่าอะไรก็ตามที่มันมีค่าสำหรับเราอะเราเก็บไว้กับตัวเก็บไว้กับรถเก็บไว้กับตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราทิ้งเต็นท์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเปิดบ้าง ก็ถือว่าเราก็ต้อง save ไว้หน่อยนึงนะครับ ถึงแม้ถึงแม้ตรงนี้จะเป็นที่อุทยานนะแต่ว่าเราต้องปกป้องป้องกันไว้ก่อน ก็เดี๋ยว เราจะไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับไปดูกันว่า บรรยากาศมันจะดีขนาดไหนและทางมันจะดีขนาดไหนครับ แล้วก็ผมขออนุญาตบินโดรนเรียบร้อยแล้วล่ะในแอป ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าบรรยากาศขนาดไหนไปกันครับเดี๋ยวไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันต่อแล้วค่อยกลับมา เล่นน้ำ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ เราใกล้จะถึงอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใหญ่ขนาดไหน วิวจะขนาดไหนไปเลยครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันไป อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ได้อยู่ที่จุด อ่าคล้ายๆว่าจุด ร่มๆหน่อยครับมีจอดมีร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้เป็นไงครับบรรยากาศดีครับแต่ว่าแดดร้อนไปนิดนึง อ่าทีนี้ผมก็บินนิดหน่อยเออขี่มอไซค์อะไรเงี้ยมันก็สวยงามนะครับนี่ผมก็ นี่ครับตรงนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นลานจอดแล้วก็ มีที่นั่งพักครับเดี๋ยวพักสักหน่อยเพราะแดดร้อนมากแล้วก็ตากแดดมาหลาย <laughs> หลายนาทีละ เออแบบบรรยากาศดีมากคือขี่ริมอ่างเก็บน้ำอ่ะดีสุดถ้าเกิดตอนเช้าผมว่าน่าจะดีมากๆเลยมันก็จะมีคนแบบมานั่ง เอ่อปั่นจักรยานอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราไปนั่งนู้นกันกันไป นี่นะครับดูครับบรรยากาศก็คืออย่างนี้นะครับฝั่งนู้นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ อืม ที่กางเต็นท์หรือเปล่าหรือว่าเป็นของเจ้าหน้าที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเป็นของเอ่อโครงการอ่างเก็บน้ำการประปาอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ตรงนู้นนะผมว่าน่าจะมีลานกางเต็นท์นั่นแหละมันก็จะมีทางรถเข้าไปได้ อ่าบรรยากาศดีครับอยู่พออยู่ในร่มอ่ะบรรยากาศดีมาก ไปครับเดี๋ยวเรากลับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันเย็นไปไป ตอนนี้นะครับก็รีบครับรีบ <laughs> สี่โมงยี่สิบแล้ว อยากไปเล่นน้ำตกสักหน่อยโดดน้ำตกสักหน่อย ไม่รู้จะทันไหม อาจหวังว่าจะทันนะหวังว่าเขาจะให้เล่น เออ เดี๋ยว ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ นี่นี่นี่ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ทางลงน้ำตกทางไหนไม่รู้ น่าจะทางนู้นแหละ อ่ะเดี๋ยวรีบเดินกันครับเดี๋ยวไปดูน้ำตกกันไป นี่ครับเดินลงมาแล้วครับ เดินลงมาแล้วโอ้ยน้ำตกน้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะ ทุกคนดูครับ นี่น้ำตก มีน้ำตกหลายขั้นนะครับนี่ไปน้ำตกขั้นที่หนึ่ง
ก็เหมือนอยู่ตรงนั้นด่าเราชัดๆเลย
ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้แสดงว่าลึกนะครับ อ่าน้ำตกขั้นที่สองถึงเจ็ด ขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นไหนเล่นน้ำได้ครับ นี่ครับข้างใน ตกเจ็ดสาวน้อยครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อืม อ่ามีเด็กๆมีอะไรมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะเล่นขั้นไหนกันปะ นี่ครับสะพาน ข้ามภาคครับผม จากสระบุรีไป อีสานเนาะ อ่าจากสระบุรีไปโคราชนะครับ <laughs> สะพาน ข้ามเอ่อน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อืม ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวเราลงขั้นที่หนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปละขั้นที่สองต่อ เออ ขั้นที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราลงเนี้ยแหละ อ่า ตรงนี้แหละ ตรงนี้ลง อ่าโอเคเดี๋ยวเราลงก่อนครับ อ่า เดินลงแล้วครับ เฮ้ยลืม ถอดรองเท้ากันเลย ลืมเลยถอดรองเท้ากันครับ ถอดรองเท้าก่อนโอ้ลื่นไหมไม่ลื่นเว้ยโอ้น้ำเย็นมาก น้ำโคตรเย็น อ๋อ อ๋อ นี่ครับ เขาใกล้น้ำตกนะ เขาใกล้น้ำตก เออชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง โอ้ยเจ็บตีน เจ็บเท้า โอ้เย็นสดชื่น สดชื่นมาก น้ำตกเจ็ดสาวน้อย โอ้ ชื่นเลย อ๋อน้ำตกเป็นตรงนี้มันเป็นหินปูนนะ อ๋อ อ่ะก็เดี๋ยว แช่ตรงนี้แป๊บนึงก็เดี๋ยวอยากไปเดินขั้นขั้นที่สองต่อเดี๋ยวดูว่าขั้นที่สองเป็นไงครับไป อ่า โอ้ยชิวชิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหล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 เออ อืม ไปเดี๋ยวไปดูขั้นที่สองต่อครับ อืมพอขึ้นมาอากาศเย็นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นที่สองต่อกันไป อืมตรงนี้น่าโดดจัง นี่ครับอันนี้คือชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองแต่ว่าตรงนี้เล่นไม่ได้ แล้วก็มันเล่นได้แค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินมาเหมือนกับว่าเขาจะปิดแล้วเขาจะไปกันละ แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินแค่แค่เดินไปดูอย่างเงี้ยก็ได้ นี่คือขั้นที่สามนะครับ อืมน้ำก็ใสดีนะน่าเล่นดีนะ ก็ ครับ เราไปดูเดินดูเรื่อยๆครับ โอ้ขั้นที่สี่ครับขั้นที่สี่น่าจะเป็นน้ำตก อ่ะสูงสุดมั้ง หมายความว่าความยาวของน้ำตกน่าจะสูงสุดแล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยมีสะพานด้วยครับ ก็เออขั้นที่สี่น่าเล่นจริงๆขั้นที่สี่แบบ สวยครับสวย ดูว่าตรงนี้เป็นไงบ้างครับ เอ่อ ตรงนี้เหรอ มันลงได้ไหมเนี่ยถามจริง เนี่ย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดูนะ เนี่ยครับ โอ้ยลึกนะลึกลึก นี่ โอ้โห หูอื้อเลย ล้างหัวหน่อย ล้างหน้าล้างตา ล้างหัว จริงๆอ่ะมันขึ้นไม่ได้นะ ผมมาขึ้นไม่ได้นะแต่ว่าผมกลัวเจ้าหน้าที่ว่าว่าคือครับมันสวยนะ สวย สวยนะ ชั้นสี่อ่ะสวยเนาะเออ แล้วตรงนี้นั่งชิลด้วย จะ นั่งชิลอย่างเงี้ย เขาเขาเปิดบ่อแล้วแสดงว่าเขาประกาศเรียกให้กลับไปแล้ว อ่าหมดเวลาเล่นน้ำแล้วไปกลับ กลับกันครับเดี๋ยวไป สั่งข้าวไปอาบน้ำสั่งข้าวแล้วก็ เอ้ยไปสั่งข้าวไปอาบน้ำ แล้วก็ค่อยมาเอาข้าวครับ หิวหิวเริ่มหิวแล้วครับ เดินขึ้นตรงนี้ไม่ได้เลย <laughs> ไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปหาอะไรกินเนาะ ก็ อาบน้ำชื่นใจเพราะตัวเปียกเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวไม่สบายครับ เอ้ยหรือว่าไปหาอะไรกินก่อนก็ได้นะเออหาอะไรกินก่อนดีกว่าไป เดี๋ยวร้านปิดที่จะออกไปไกล นะครับไป ครับตอนนี้ก็ มืดแล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะจะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง ก็คงจะเตรียมนอนแล้วล่ะ ก็เหนื่อยมาทั้งวันครับขับรถมาหกชั่วโมง <laughs> ก็เออระเหยลอยชายนะครับ ตอนนี้ก็ สามทุ่มกว่าแล้วแล้วก็แบบเตรียมนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับถ้าตื่นไวก็อาจจะไปถ่ายน้ำตกตอนเช้าเนาะถ้าเกิดไม่ตื่นก็ พรุ่งนี้เช้าก็จะจบ คลิปเพียงเท่านั้น โอเคครับสวัสดีครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะตื่นหกโมงแต่อากาศเย็นเกินครับ อากาศดีเกิน อากาศดีแบบ ดีสุดๆอ่ะ แล้วก็ดูครับ บรรยากาศเสียงนกร้อง เย็นสบาย มันแบบมันดีอ่ะ อากาศดีมาก น่าจะสิบ น่าจะประมาณยี่สิบไม่ก็แบบตอนคืนน่าจะสิบปลายๆเนาะ คือแบบ โอ้โห โคตรดีกางเต็นท์หน้านี้ จริงๆมาอุทยานเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมีเต็นท์เอง หรือมีผ้าห่มมี ถุงนอนหรือว่าที่รองนอนอะไรเลยก็ได้นะ อุทยานเขามีให้เช่าหมด อันนี้เต็นท์น้องม่วงของผม เดี๋ยวหาของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน ไป ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปต่อแต่จะเป็นอีกคลิปนึงนะครับ จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูติดตามได้รับชมติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับ อุทยานนี้มันเป็นอุทยานแบบเล็กๆสบายๆน่าอากาศดีนะอากาศดีมากตอนเช้าตอนกลางคืน มีน้ำให้เล่นอะไรอย่างงี้ก็โอเคมีอาหารกินอร่อยก็เป็นแบบอุทยานแบบที่เรามาสองวันหนึ่งคืนใกล้กรุงเทพร้อยกว่าโลชิวๆ ก็ไงครับเดี๋ยว เราไปกันต่อครับจบคลิปอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยแค่นี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย